ในปกติสุข
อ่ะท่านเลขาอยู่ในสายแล้ว
สวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่านพิธีกรทั้งสองท่านและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ท่านเลขาครับก่อนอื่นต้องขอบคุณเลยพอทีมงานประสานท่านไปท่านให้ยุติธรรมจังหวัดลงพื้นที่แล้วผลเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ท่านตรวจสอบแล้วฮะ
ครับจากจากเรื่องที่ได้รับการร้องเรียนจากรายการของเอ่อมาเอ่อของของคุณคุณสงกรานต์เนี่ยนะครับผมก็ได้
ครับ
ครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีทราบแล้ว
ครับครับ
นะครับท่านก็ให้ผมดำเนินการ ตอนนี้ประสานกับทางรองผู้บังคับการจังหวัดสมุทรปราการพันตำรวจเอกบกประพบบดีพิทักษ์นะครับ
ครับครับ
อืม
ท่านก็ได้ท่านก็ได้สั่งการให้ผู้กำกับการสภ.บางปู แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเบื้องต้นก็ลงไปในพื้นที่นะครับ
ครับครับ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ได้รับการแจ้งว่ามีการ
ครับ
เข้ามาในสถานที่ดังกล่าวเนี่ยหลายครั้งแล้ว เนื่องจากว่า
เออ
ทางทางเจ้าของบ้านเองนะครับก็
ครับ
มีมีมีเรื่องที่มีความกังวลใจอยู่ส่วนหนึ่งของตัวทางทางคุณลุงเจ้าของบ้านนะครับซึ่งทราบ
ครับครับ
ครับ
ว่าเป็นอดีตอาจารย์ที่เกษียณราชการไปแล้วนะครับว่า
อืม
เออ
อีกคลื่นความแรงความลบอะไรของท่านนะครับ ว่า
ครับครับ
มันไปรบกวนท่านท่านก็ต้องไปเปิดลำโพงใส่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกดังกล่าวนะครับ
อืม
ก็ทางตำรวจเองก็มีการตักเตือนจนในที่สุดก็มีการ ออกหมายเรียกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทราบว่ามีหมายเรียกในฉบับที่สองแล้วเพื่อให้เจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีหมายเรียกแล้วนะครับ ให้ทางคุณลุงเนี่ยไปพบนะครับ
อืม
แต่ในอีกทางหนึ่งนะครับ
ฮะ
เราก็ได้ดำเนินการสั่งการให้ยุติธรรมจังหวัดนะครับ ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลงไปในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็ได้รับแจ้งจากทางยุติธรรมจังหวัดว่าในวันในวันจันทร์นะครับ
ครับ
คุณลุงจะไปพบในช่วงเช้านะครับ
อืม
อ๋อ
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางที่จะทำอย่างไรให้ที่ดังกล่าวนะเกิดความสงบสุขนะครับ แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ ทำความเข้าใจกันนะครับ ก็เลยได้มีการพูดคุยทั้งสองฝ่ายครับ
ครับ
คือหนึ่งทั้งทางผู้เสียหายเองนะครับ แล้วก็ทางคุณลุงเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ว่าทำอย่างไรที่จะไม่กระทบสิทธิ์คนอื่นนะครับ ในเรื่องของ
อืม
การความเป็นอยู่ใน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 ละแวกเดียวกันนะครับ ก็คงต้องฟังทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ แต่ว่าเท่าที่สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับอาจจะต้องมีการดำเนินคดี
ครับ
มันก็มีโทษปรับหรืออย่างไรก็ตามก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเรื่องการใช้ลำโพงเครื่องเสียงที่
ครับ อืม
เสียงดังเนี่ยต้องมีเรื่องของการขออนุญาตหรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวตำรวจเขากำลังจะต้องเอาเครื่องวัดเสียงนะครับ มา ดำเนินการเพื่อวัดดูว่ามันมันมันเกินค่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ครับ
ครับ ครับท่านเลขาจริงๆแล้วเรื่องนี้ครับถ้าตำรวจนะครับ
เออ
ไปเอาของกลางคือเป็นลำโพงคือทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดคุณลุงเปิดยังไงก็ไม่ดังแล้ว
ครับ
อยากจะให้ขยับสักนิดนึงฝากท่านเลขาด้วยความเคารพท่านเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหสงสารตัวของคุณดารัตน์และเพื่อนบ้านและลูกอ่ะเขาทนมานานแล้วมันขึ้นซ่าสับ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 นอนไม่ได้เลยฮะท่านเลขา
ครอบครัวใช่ เออขึ้นซ่านะ ขึ้นซ่า
ขึ้นซ่ามากเลยอ่ะ
เออ
ครับ
นะครับ
คือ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 เรียนอย่างนี้ครับว่าผมผมก็ได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเรื่องของการพูดคุยนะครับก็ให้ยุติธรรมจังหวัดพูดคุยแต่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับก็คงเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่
ครับ อืม ครับ
ต้องเคร่งครัดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วว่าเอ่อถ้ากรณีดังกล่าวเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นแก่ชาวบ้านมากจนเกินไปเนี่ยก็มีความ
อืม
ครับ
ครับ
จำเป็นที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนครับเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ คงคงต้องต้องทำให้มันจบได้ยุติให้ได้ภายในสัปดาห์หน้าครับ
อ่าคุณ
คราวนี้ลุงเนี่ย
ฮะ ฮะ
พี่พิรุธพี่ภาสพลแล้วก็ท่านเลขาครับ
ครับ
ลุงแกฉลาดดีฮะท่านผู้ชมฮะเวลาคุณตำรวจไปเราเข้าใจนะกำนันไปแกดูกล้องวงจรปิด
แกปิด อ๋อ
<laughs> แล้วแกก็ปิดลำโพง
อ่า
แกฉลาดนะ
เสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออ
ถูก อย่างนี้หรือเปล่าคุณดารัตน์
แต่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 
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออคุณดารัตน์มีอะไรจะฝากร้องกับท่านเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยู่ในสายอยู่ขณะนี้ครับ
พูดได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะอ่าที่ที่หนูอยากฝากนะคะหนูก็แค่อยากฝากว่าขอให้แบบว่าเอ่อปลดลำโพงลงหรือว่าเอ่อจัดการกับลำโพงไปก่อนเลยขั้นตอนแรก
ครับ
อืม
คือมันจะยุติเสียงไปได้ก่อนเลยแล้วอย่าง
อืม
ถูก
ที่บอกอะค่ะว่าคดีเราเราจะเนิ่นนานยังไงอะหนูไม่หนูไม่ว่าเลยคือจะเดินเรื่องเดินคดียังไงเนิ่นนานตามหลักการศาลอย่างเงี้ยเออหนู
ครับ ครับ
ครับ
พร้อมแต่ว่าขอตอนนี้นะตอนเนี้ยขอแบบหยุดเสียงลำโพงก่อนนะคะขอเป็นหมายเร่งด่วนหรืออะไรก็ได้ที่ที่
ครับ อืม อืม ครับ
ยุติในการ เปิดเสียงก่อนนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะยึดลำโพงหรือเป็นหมายแบบว่าเก็
เออ
<laughs>
บลำโพงไปก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
อ่า
ครับ
อ่าหนูขอแค่ระงับเสียงตอนนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันเหมือนแบบ
อืม
มันไม่ไหวแล้ว
เราจะเป็นโรคประสาทใช่
เออเอาละก็ต้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
ฝากท่าน
ค่ะฝาก
เข้าใจ
เอ่อเลขานุการไว้ด้วย
ฝากเรื่องเดียวอะค่ะฝากเรื่องเดียว
ครับ
อ่า
คือณขณะนี้ผมผมกราบเรียนเงี้ยเอ่อทาง
ครับ
ทาง ทนายสงกรานต์นะครับแล้วก็ทางคุณดารัตน์นะครับว่า
ครับ
เอ่อไม่ต้องกังวลแล้วครับถึงท่านคุณลุงจะใช้วงจรปิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมให้ตำรวจสืบเนี่ยเขาดำเนินเขาดำเนินการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ
ครับ โอ้เยี่ยม
อยู่แล้วนะครับอันนี้ตำรวจตำรวจเอ่อโรงพักสภ.บางบางปูเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
รับทราบในเรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้ว
ครับ
นะครับก็แต่อย่างที่ที่ที่เรียนว่าวันนี้เนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่ามันมี หมายเรียกนะคุณลุงครั้งที่ครั้งที่สองแล้วนะครับ
ครับ
อืมอืม
ครับครับครับ
หากพบว่าถ้าคุณลุงไม่มาจะต้องมีการออกหมายจับกันนะครับ
ครับอืม
อ่า
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องต้องได้ข้อยุติยุตินะครับเพราะว่า
ครับ
ท่านรองผู้บังคับการ ปกประพบนะครับท่านก็รับปากกับผมแล้วฮะว่าท่านจะดำเนินการเรื่องนี้ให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 ้เสร็จเด็ดขาดเรียบร้อย
ครับ
นะครับแล้วก็ทางยุติธรรมจังหวัดด้วยก็จะต้องรายงานให้ทราบด้วยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย
อ่า ครับ
จะทำให้พี่น้องประชาชนตรงนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนก็คงจะเบาใจได้ขึ้นได้ได้มากขึ้นนะครับ
อ่าเอาละฮะ
นี่ไงเอาละต้องขอบคุณท่าน
ขอบพระคุณท่านมากเลยฮะ
ขอบคุณนะคะ
เลขามากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณดารัตน์
ครับ คุณรัตน์ด้วย
ต้องบอกว่าบ้านไกลเรือนเคียงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อ่า
สำคัญเลย
ครับครับขอบคุณ
นะครับ
ค่ะ
นะครับ ทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ